จังหวัดร้อยเอ็ด แข่งเรือยาวบ้านผักกาดหญ้า อำเภอเสลภูมิ มหกรรมประเพณีริมลำน้ำ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามแข่งเรือ วัดสุปัญญา บ้านผักกาดหญ้า ตำบลนาเลิง อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีเปิดงาน ประเพณีแข่งเรือยาวบ้านผักกาดหญ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอเสลภูมิ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น และประชาชน ร่วมชมร่วมเชียร์อย่างคับคั่ง การจัดงานในครั้งนี้สะท้อนถึงความตั้งใจของชุมชน และภาคราชการท้องถิ่น ในการอนุรักษ์ประเพณีแข่งเรือยาว ซึ่งเป็นวัฒนธรรมเก่าแก่ที่สะท้อนวิถีชีวิตผู้คนริมแม่น้ำ ช่วยสร้างความสามัคคีในชุมชน ส่งเสริมความรักความผูกพันระหว่างคนในท้องถิ่น และเปิดโอกาสให้ลูกหลานได้เรียนรู้ประเพณีอันดีงามของบรรพบุรุษ นอกจากการแข่งขันเรือยาวที่ตื่นเต้นเร้าใจแล้ว งานประเพณีนี้ยังเป็นเวทีส่งเสริมการท่องเที่ยว สร้างรายได้ให้กับชุมชน และยกระดับชื่อเสียงของบ้านผักกาดหญ้าและตำบลนาเลิง ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ประชาชนที่มาร่วมงานได้มีโอกาสสัมผัสบรรยากาศความสนุกสนาน เรียนรู้วิถีชีวิตดั้งเดิม และร่วมกันรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามให้คงอยู่สืบไป